ดูดวงชาวราศีมีน พ้นวันที่ 18 มิถุนายน ดวงของท่านจะเกิดอะไรขึ้น โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษามีเกณฑ์ชะตาต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาหมอซันแนะนำให้ท่านพบภัยรีพินาศก่อน ครับผมศัตรูหมู่มารพังพินาศ250 บาทส่งฟรี นะผมแล้วก็เหรียญพระปางสะดุ้งมารมารยังสะดุ้งนะครับผม250 บาทส่งฟรี มารก็เปรียบเสมือนนะผมปีศาจหมู่มารปีศาจวิญญาณต่างๆสิ่งชั่วร้ายนะครับเปรียบเสมือนนะครับ ครับผมหรือเรียกอีกอย่างเขาเรียกว่าเหรียญปางปราบมารก็ปราบมันออกไป ครับผม250 บาทส่งฟรีนะหมอซันแนะนำให้ท่านพบนะครับผมทักไลน์มา sunny4289 โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหน ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลต้องมีครับผมไม่มีมันเรื่องแปลกในดวงชะตานี้เพราะฉะนั้นในโชคชะตาของทำนายว่าดวงชะตาท่านจะลื่นเริงสังสรรค์ตกตำแหน่ง3ถ้วย ครับผมลื่นเริงสังสรรค์ได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆต้องมีบังเกิดขึ้นพ้นวันที่18มิถุนายนนี้ ครับได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคล เดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทราเทน้ำสู่ธรณีกรวดน้ำคว่ำขัน ครับผมเพราะฉะนั้นคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด นกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีต้องมีเรื่องข่าวดีครับผมไม่มีสัญญาณข่าวดีอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งนั้น ครับผมอยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวเป็นหนี้เป็นสินนะต้องใจเย็นๆครับค่อยๆทำบางคนเขาเรียกว่า มุ่งมั่นนะครับเกินเต็มกำลังกลายเป็นหนี้สินเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นท่านต้องดูให้ชัวร์ก่อนนะจะทำอะไรไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ครับผมเอาจริงเอาจังนิดหนึ่งสังเกตให้รอบคอบ ทำธุรกิจการงานการเงินลองออกไปเดินสำรวจดูก่อน ครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านจะได้รับถ้วยทองตกตำแหน่งครอบครัว10ถ้วยทองบ่งบอกถึงได้ประเดประดังทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดังเข้ามาสู่ตัวท่าน ท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลพระราชาถือหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกการพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวโดดแปลว่าดวงเนี้ย ครับผมจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทันทีทันใดจัดแจงทำตามแบบแผนค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมผู้ชายที่ถือดาบเนี่ยอาจจะเป็นผู้ชายที่เข้ามาในโชคชะตาของคุณก็ได้เอาแต่ละดวงหมอซันย้ำก่อน ไม่เหมือนกันนะจ๊ะเราจะเหมารวมทุกคนไม่ได้แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้ามีผู้ชายเข้ามาพลิกเปลี่ยนในโชคชะตาก็ถือว่ายอดเยี่ยม ในดวงชะตาของท่านแล้ว ครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงมันต้องมีสัญญาณสัญลักษณ์นกน้อยต้องนำพามาครับผมไม่ใช่นกแสกบินมานั่นไม่สัญญาณไม่ดีแล้วสัญญาณดีต้องท้องฟ้าเปิดครับผมจิตใจแช่มชื่นยิ้มหวานอยู่ดีๆเราก็มีความสุข ครับผมอยู่ดีๆเราไม่เกิดความทุกข์ถึงแม้จะมีเงิน นะผมติดขัดเรื่องราวต่างๆมีกินมีใช้แค่นี้พอแล้วมีความสุขพอสบายใจเดี๋ยวมันก็หาเพิ่มได้ พระราชาแห่งเหรียญจะบังเกิดการเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปรผันจะเกิดความตั้งมั่นร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะครับดวงนี้จะต้องเกิดความมั่นคงร่ำรวยเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นขอทำนายว่าจะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบอเริ่มในโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคดวงชะตานี้ตกตำแหน่งม้าพยอง กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์เพราะฉะนั้นดวงชะตานี้เป็นยังไงคือเขิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาปัญหาต่างๆมีไหมต้องมีอยู่แล้วอะในช่วงชะตาที่จะดวงเปิดยิ่งต้องมีหนักเขาเรียกว่าดวงชะตาจะดีอะยิ่งจัดหนักจัดเต็มเลยฟ้าฝนมาหมดอะ กว่าจะดวงจะได้ดีอะผมแต่ยังไงก็แล้วแต่นะผมเรื่องราวต่างๆท่านอย่าไปยึดติดปล่อยวางไปให้เป็นอุเบกขานะผมอย่าไปยึดตินะผมนะบอกได้เลยว่าคนเราอยู่ไม่เกินอายุ80ตามตำราระบุไว้80เลย80ไปเขาเรียกว่าอยู่เกินอายุไข เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาทำใจไว้ก่อน ครับเราต้องท่องไว้ในใจเลย วันหนึ่งเราต้องตายแน่ๆ ตายแน่ๆทำเป็นกรรมฐานเลยนะครับทำเป็นกรรมฐานเลยวันหนึ่งต้องตายแน่ๆมันตายกันทุกคนอยู่แล้วหมอซันก็ต้องตายทุกคนต้องตายเพราะฉะนั้นทำใจสบายๆเรื่องราวต่างๆมันก็แค่นี้แหละครับผมมันเป็นเรื่องตั้งขึ้นมาสมมุติขึ้นมาเพราะฉะนั้นท่านก็ตั้งจิตดำรงตนให้มั่นหาวิธีหาเงินของท่านเดี๋ยวก็ร่ำรวยมันรวยได้กันทุกคนแหละเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านถ้าเจอปัญหา คิดอย่างนี้เลยตายแน่ๆเดี๋ยวมันรวยมันก็ตายเหมือนกันนะผมเพราะฉะนั้นทุกคนมันก็ต้องตายกันหมดตายแน่ๆนะผมเพราะฉะนั้น8ไม้เท้าให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเดี๋ยวหาวิธีได้ นะผมเดี๋ยวหาวิธีได้แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาหาเงินหาทองลูกหลานอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับซื้อที่ซื้อบ้านซื้อรถ BMW มาจอดหน้าบ้านทำไมจะไม่ได้ นะครับผมจอดได้นะ ครับผมในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงนี้ให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่าไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเรื่องความทุกข์เราไม่เอา เรื่องความสุขเราก็อย่าสุขเยอะเกิน มันจะเกิดความไม่พอดีครับสายพิณจะตึงเกินไปไม่ได้นะครับผมค่อยๆบรรเลงเพลงไปแล้วกันในชะตาชีวิตเพราะฉะนั้นเหรียญใหญ่เริ่มจะเกิดขึ้นในโชคชะตาถ้าท่านจิตนิ่งสงบ ครับนิ่งสงบเมื่อไหร่นั่นแหละโชคลาภเข้ามา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะเข้ามาต่อเมื่อจิตท่านนิ่งไม่ใช่จิตมันกระวนกระวาย เฮ้ยตรงนู้นตรงนี้ที่ตรงนั้นขึ้นลงซ้ายขวาหน้าหลังกลายเป็นบ้า ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะไม่ให้บังเกิดขึ้นในโชคชะตาของเราอย่างเด็ดขาด จิตเราต้องดำรงตนให้มั่นตามที่ครูบาอาจารย์สอนไว้หายใจเข้านะมะ หายใจออกพะทะนะผมภาวนาแบบไหนภาวนางั้นไปตลอดชีวิต นะผมภาวนาไปเรื่อยๆนะผมภาวนาวันไหนสะดวกวันไหนแดดภาวนาทุกวัน นะผมไม่ภาวนาวันไหนมันรู้สึกอึดอัดรู้สึกกระวนกระวายทำไปเรื่อยๆนะผมเพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วย ทำให้จิตใจเราเกิดความแช่มชื่นไม่มีภาวนาเราทุกข์นะบอกไว้ก่อนนะครับคนที่ไม่มีภาวนาจะหาเงินอย่างเดียวคิดแต่เงินเงินเงิน ฉันจะรวยรวย ได้รวยนะ ครับสุดท้ายวันสุดท้ายยังไม่ได้ใช้เงินเลยจุดไฟเผาเงินไปให้เลย แล้วผมให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตดวงนี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคขอทำนายให้ นะครับผมว่าดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิดแต่ว่าท่านต้องวางแบบแผนประเพณีให้ดี สุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นไม่นานไม่ช้าเทวดาส่งมอบด้วยถ้วยทอง อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองหมอซันเปรียบเป็นเทวดา เทวดาส่งมอบด้วยถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านผลวันที่18มิถุนายนดวงเปิดรับทรัพย์รวยโชคขอทำนายแบบนี้ นะครับผมครับผมโชคชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคครับผมแล้วผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่4289 1คำถาม200บาทหมอซันส่งคลิปให้คลิปอย่างนี้นะจ๊ะครับผมครับถ้า1คำถามอาจจะเป็น เป็นแค่รูปไพ่อย่างเดียวครับผมแต่ถ้า4คำถามแถม1หมอซันเห็นหน้าหมอซันเนี่ยส่งคลิปให้4คำถามแถม1โปรโมชั่น ครับผม800บาทนะครับผมทักไลน์มาซันนี่4289นะครับขอให้ได้แชมป์ชิ่งครับสวัสดีครับ